นะครับ วิธีการนะครับเครื่องชงกาแฟ Expobar นะครับ วิธีการตั้งระดับน้ำนะครับ1นะครับ เรา เพียงแค่ เรากดในส่วนของตัวปุ่ม อันนี้ตัวนี้จะเป็นปุ่ม manual นะครับ อันนี้ manual นะครับ คือ manual เราต้องกดหยุดน้ำเองนะครับ manual จะเป็นรูปนะครับ แฉกๆอย่างนี้นะครับ เราสามารถเซตนะครับ ในส่วนของตัวปุ่มกดเนี่ยนะครับ auto ได้เลยนะครับ อย่างที่เช่นเราจะชง เอสเปรสโซ่ช็อตเราตั้งตัวนี้นะครับเอสเปรสโซ่ช็อตของแต่ละท่านเนี่ย อาจจะเป็น1ออน 1.5 ออนแล้วแต่นะครับ แต่เราสามารถตั้งได้นะครับว่า ปุ่มนี้เอสเปรสโซ่นะครับ ปุ่มที่ 2 มันจะเป็นรูปแก้วนะครับ รูปแก้วนะครับ เรา จะเซตเป็นในส่วนของตัวกาแฟร้อนนะครับ5ออนก็ได้นะครับ ปุ่มที่ 3 มันจะเป็น 2 แก้ว รูป 2 แก้วนะครับ เราจะตั้งเป็นในส่วนของตัว3ออนก็ได้ก็คือกาแฟเย็นนะครับ ส่วนมาก แล้วแต่นะครับ บางคนก็ใช้ 4 ออน บางคนก็ใช้ 3 ออน แล้วแต่สูตรของใครสูตรของมันนะครับ ปุ่มสุดท้ายนะครับ เป็นลูกแก้วใหญ่ 2 แก้วนะครับ เราจะตั้งเป็นในส่วนของตัว5ออน 2 แก้วก็ได้ หรือว่าเราจะตั้ง2ออน 2 แก้วก็ได้ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการตั้งนะครับ ให้เรากดปุ่มในส่วนของตัว manual ค้างไว้นะครับ แล้วไฟด้านบนจะติดหมดนะครับ เราจะตั้งปุ่มไหนเรากดปุ่มนั้น นะครับ แล้วพอเรากดปุ๊บเอาด้ามชงใส่เข้าไปนะครับ ถ้าเราจะเอาให้เสถียรนะครับ เราจะต้องในส่วนของตัวแพ็คกาแฟนะครับ แพ็คกาแฟไปนะครับแล้วด้ามชงใส่เข้าไปนะครับ ถ้าสมมุติว่า 1 ปุ่มต่อ 1 1 1 1 1 ด้ามก็ดีนะครับ กาแฟจะเสถียรมาก แต่ถ้าสมมติว่าเราเอาตัวนี้เซตปุ่ม 1 ไปแล้วเป็นเอสเปรสโซ่นะครับ เรามากดเซตปุ่ม 2 ได้ไหมได้ แต่ความเสถียรอาจจะไม่คงที่นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราเคาะออกแล้วเราเอาปุ่มที่ 2 เราจะเอาในส่วนตัวกาแฟร้อน 5 ออนเราก็เอา ด้ามชงที่เป็น double shot ก็ได้นะครับ double shot ก็ได้นะครับ 5 ออนนะครับแล้วก็แพ็คกาแฟใส่ อันนี้ผมแพ็คกาแฟไว้หมดแล้ว นะครับ การไหลของน้ำเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ เบอร์บดกาแฟเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของตัวการที่เราจะเซตเนี่ย เราเซตช็อตเอสเปรสโซ่เป็นหลักนะครับว่าปุ่มหนึ่งถ้าเอสเปรสโซ่ช็อตได้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวอื่นเนี่ยมันก็จะได้ตามมาด้วยนะครับ เอสเปรสโซ่ช็อตเนี่ยบางคนเขาบอกว่าไทม์ไลน์จะต้องอยู่ระหว่าง 16ถึง20 วินะครับ แต่ของผมเองเนี่ยจะอยู่ที่ 18ถึง25 วินาทีนะครับผมก็คือ Espresso Shot นะครับ Perfect Shot นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองตั้งในส่วนของตัว Espresso Shot กันเลยสำหรับเครื่อง Expobar เครื่องนี้นะครับผม ขั้นแรกนะครับ เรากดตัวนี้ค้างไว้นะครับ กดค้างไว้นะครับ ไฟขึ้นหมดเลยนะครับเราด้ามชงใส่เข้าไป นะครับ เราจะใช้ปุ่มแรกนะครับเป็น Espresso Shot เรากดไปเลย นะครับ เห็นไหมครับ ไฟจะไอ้นี่นะครับ แต่พอเราได้ช็อตเราจะต้องกดหยุดเอง นะครับ เราเอาละ นะครับ ดูนะครับ เราเอาแต่น้ำกาแฟนะครับ ของผมจะ 1.5 ออนนะครับ เราต้องกดปุ่มหยุดเองนะ โอเค เรากดหยุดเองแล้วนะครับ เราจะได้ช็อตกาแฟละ เห็นไหมครับ 1.5 ออนไม่รวม crema นะครับ อันดับต่อไปนะครับ สมมุติว่าเราจะกดปุ่มที่2นะครับ เราก็กดได้